มาเก๊าในรอบ sound check ของสาวๆแบ็คพิงค์มาแล้วนะคะตาลิสเนี่ยเอวมดมากจริงๆค่ะ เห็นเธอเนี่ยต้องพับขอบกางเกงกันเลยทีเดียวนะ ใครอยู่แถวหน้างานนี้มีกรี๊ดสลบแน่ๆเลยค่ะ เมื่อเจอตาลิสนะคนเท่ค่ะ มีการส่งหัวใจให้กับบลิงค์อีกด้วย แถมยังมีโมเมนต์น่ารักนะอ่านโพยของแม่ๆบลิงค์ที่มาเก๊าก็มีการนะคะ สงสัยว่าอยากจะให้ลูกสาวค่ะ เต้นท่าดึงดาวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นน้องลิซ่าค่ะ เธอมีการทำท่านี้นะให้กับแม่ๆที่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะแหมน่ารักจริงๆค่ะ ขออะไรก็ได้หมดกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็นี่ก็คือลุคล่าสุดค่ะของทั้ง 4 สาวแบ็คพิงค์ในรอบ sound check แต่ละคนก็มาในแบบว่าต่างลุคต่างสไตล์นะ ตามแนวของตัวเองกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนงานของทางบูการีก็มีการมาปล่อยคลิปค่ะ เป็นคลิปโปรโมทที่ตอนนั้นน้องลิซ่าไปที่เวนิสใช่ไหมมีการมาโปรโมทเพิ่มเติมค่ะ ก็น้องลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่าเธอนั้นมืออาชีพมากจริงๆนะ เจอกันหน้างานแล้วก็บีบงานกันแค่แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการถ่ายคลิปโฆษณาแบบหรูหราออกมาอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกสาวของเรานั้นสวยมากๆค่ะ คุณพ่อเจซีบาร์บี้น่าจะถ่ายน้องลิซ่าเอาไว้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ค่อยๆทยอยปล่อยออกมาโปรโมทอย่างที่เห็นแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า